มาแกะผมกันค่ะทุกคน เมื่อคืนแพรทำทรงนี้เข้านอน คือแพรตั้งใจจะทำเกลียวทั้งหัวใช่ป่ะทุกคน แต่ว่าทำได้แค่ครึ่งบน ส่วนครึ่งล่างนะ คือตอนนั้นงงมากว่าแบบต้องม้วนเข้าหรือม้วนออก คืองงตัวเองอะก็เลยได้เปียมาแทนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ แกะไปทีละข้าง หืม ไม่ได้ตกใจลอนนะทุกคน ตกใจความเงาของผม ทำไมรู้สึกว่าลอนมันน้อยมากๆ แกะส่วนบนต่อ ถ้าคิดว่ามันเป็นแค่คลื่นเบาๆอ่ะ มาแกะอีกข้างหนึ่งให้เสร็จๆไปเลย มาดูกันสิ เฮ้ยข้างนี้ สวยกว่าข้างนี้ไหม ข้างนี้สวยกว่าข้างนี้ หมายถึงความเป็น ลอน ปะ